สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ใจเป็นนาย Mind Manifest Podcast วันนี้เรามาเริ่มกันที่การพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจไม่ค่อยอยากเผชิญหน้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นั่นก็คือจุดเปลี่ยนของวัยกลางคนค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า midlife crisis หรือที่ภาษาไทยเรามักจะเรียกกันว่า วิกฤตวัยกลางคนใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วฉันอยากชวนมองมันใหม่ว่า มันไม่ใช่วิกฤตในแง่ลบอย่างเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านหรือ transition ที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสในเวลาเดียวกัน ลองนึกภาพตามนะคะ ชีวิตของเราตั้งแต่เด็กจนโต เหมือนกับการเดินบนเส้นทางที่มีเครื่องหมายบอกทางอยู่ตลอดเวลา เราเรียนหนังสือ สอบเข้ามหาวิทยาลัย หางานทำ แต่งงาน มีครอบครัว สร้างฐานะ ทุกอย่างดูมีเป้าหมาย มีความหมายชัดเจน คนรอบข้างก็เหมือนมีสมุดคู่มือบอกเราว่าต้องทำอะไรต่อไป แต่พอเราเดินมาถึงช่วงวัยกลางคน 40-50 ปี สิ่งที่เคยเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตหลายอย่าง มันเริ่มสำเร็จแล้ว หรือบางอย่างก็ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป เราอาจมีบ้าน มีงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่กำลังเติบโต แต่แล้วจู่ๆเราก็ถามตัวเองว่า แล้วต่อจากนี้ล่ะ ฉันจะทำไปเพื่ออะไร ความพิเศษของวัยกลางคนก็คือ มันไม่ได้มีสัญญาณเตือนเป็นเสียงดัง ๆ ว่าจะถึงเวลาเปลี่ยนผ่านแล้ว แต่เราสามารถรู้สึกได้เองในหลาย ๆ แง่ เช่น การทำงาน งานที่เคยท้าทายกลับกลายเป็นกิจวัตรซ้ำๆ เหมือนเรากำลังวนลูปในสิ่งที่ไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนเดิม ครอบครัว ลูกๆ โตขึ้น ไม่ได้ต้องการเราแบบตอนเด็กๆ คู่ชีวิตอาจก็เริ่มโฟกัสกับเรื่องอื่นๆ มากกว่าที่จะใช้เวลาเหมือนช่วงแรกๆ สุขภาพ ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าที่มากขึ้น โรคเล็กๆ น้อยๆ ที่มาเตือนให้เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ความสัมพันธ์กับตัวเอง เราเริ่มมองย้อนกลับไปว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เราทำเพื่อตัวเองจริง ๆ หรือว่าเพื่อคนอื่น เพื่อหน้าที่ เพื่อสิ่งที่สังคมบอกว่าควรจะเป็น และเมื่อทุกอย่างมารวมกัน มันเหมือนกับเรากำลังยืนอยู่ที่ทางแยกใหญ่ที่ไม่มีป้ายบอกทางชัดๆ เหมือนตอนวัยรุ่น หรือวัยทำงานตอนต้นแล้วค่ะ หลายคนพอเจอความรู้สึกนี้ก็อาจรู้สึกเหมือนกำลังหลงทาง บางคนเกิดความเครียด บางคนเกิดความว่างเปล่า หรือแม้แต่บางคนถึงขั้นซึมเศร้า เพราะเขาคิดว่านี่หรือคือทั้งหมดของชีวิต คำว่าวิกฤตจึงถูกนำมาใช้กับช่วงเวลานี้ แต่ความจริงแล้ววิกฤตในที่นี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงความพังทลายเสมอไปนะคะ หากเรามองอีกมุมหนึ่ง มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เหมือนเวลาเราขึ้นเขา ช่วงที่ชันที่สุด ก็มักเป็นจุดที่เราใกล้ยอดเขามากที่สุดเช่นกันค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเป้าหมายเดิมๆเริ่มหมดพลัง ชีวิตเราเหมือนถูกเปิดพื้นที่ว่างใหม่ค่ะ พื้นที่ว่างนี้อาจทำให้เรากลัว เพราะเรายังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเติมเต็ม แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็คือโอกาสในการนิยามชีวิตใหม่แบบที่สอดคล้องกับตัวตนเรามากขึ้น ไม่ใช่เพียงทำตามเส้นทางที่สังคมหรือครอบครัว ขีดไว้ให้เหมือนก่อนค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ลองนึกถึงกรณีเหล่านี้ค่ะ คุณแม่ที่ลูกโตแล้ว เมื่อก่อนชีวิตเต็มไปด้วยหน้าที่การเลี้ยงลูก ดูแลทุกอย่างในบ้าน แต่พอวันหนึ่งลูกเริ่มดูแลตัวเองได้ แม่ก็เกิดคำถามว่า แล้วฉันล่ะ ฉันมีชีวิตเพื่ออะไรถ้าไม่ได้อยู่ในบทบาทแม่เต็มเวลาแล้ว คนทำงานที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ช่วงแรกๆความสำเร็จคือแรงผลักดัน แต่พอผ่านไป 20-30 ปี งานที่เคยตื่นเต้น กลับกลายเป็นแค่การรักษาสถานะ เราอาจเริ่มถามว่าทั้งหมดนี้คือความฝันของฉันจริง ๆ หรือเปล่า คนที่สุขภาพเริ่มเปลี่ยนแปลง เมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เราอาจคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่ เราควรใช้ไปกับอะไรที่จะทำให้เรามีคุณค่าจริง ๆ ถ้าเรามองความรู้สึกว่างเปล่า ความไม่พอใจหรือความเบื่อหน่ายในวัยกลางคนเป็นสิ่งเลวร้าย เราอาจพลาดโอกาสสำคัญไป เพราะจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณเตือนว่าเราได้เดินมาถึงจุดที่ควรทบทวน และอาจเปลี่ยนทิศทางของชีวิต เหมือนกับนักเดินเรือที่ต้องอาศัยดาวบนท้องฟ้าเป็นตัวนำทาง พอเดินมาถึงจุดหนึ่ง ดาวที่เคยนำทางเราอาจไม่ใช่ดาวดวงเดิมอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมองหาดวงดาวใหม่ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ เราต้องยอมรับว่าเป้าหมายชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวตั้งแต่วันแรกที่เราเกิด บางทีเป้าหมายที่เคยใช่สำหรับเราเมื่ออายุ 20-30 ปี มันอาจไม่ใช่คำตอบเมื่อเราอายุ 40-50 ปีแล้วก็ได้ค่ะ และนั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนเป้าหมายจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเติบโตอีกขั้นหนึ่งค่ะ ดังนั้นจุดเปลี่ยนของวัยกลางคนจึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความสับสน แต่คือประตูบานใหม่ที่เปิดให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายจริง ๆ ค่ะ และนี่แหละค่ะ คือแก่นสำคัญของการเดินทางครั้งใหม่ในวัยกลางคน มันเริ่มจากการยอมรับว่าเป้าหมายเดิมอาจไม่ใช่อีกต่อไป แล้วกล้าที่จะค้นหาความหมายใหม่ที่สอดคล้องกับหัวใจเรามากที่สุดค่ะ
เคยไหมคะ ที่อยู่ดีๆ เราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราเคยอยากได้ เคยทุ่มเทสุดตัวเพื่อให้ได้มา พอได้แล้วกลับไม่ได้ทำให้ใจเรามีความสุขอย่างที่คิด มันเหมือนกับเราวิ่งตามเป้าหมายมานานหลายสิบปี แต่พอวิ่งถึงเส้นชัยจริง ๆ เรากลับพบว่าเส้นชัยนั้นไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่มหรือภูมิใจเท่าที่จินตนาการไว้เลย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หลายคนในวัยกลางคนกำลังเผชิญอยู่ เป้าหมายเดิมที่เคยเป็นแรงขับเคลื่อน มันไม่ใช่คำตอบของชีวิตอีกต่อไป ในช่วงวัยทำงานตอนต้น งานคือสนามท้าทายค่ะ เราอยากพิสูจน์ตัวเอง อยากก้าวหน้า อยากสร้างชื่อเสียง อยากให้คนยอมรับ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เรายังรู้สึกว่ามีไฟที่พร้อมจะสู้ แต่พอเวลาผ่านไป 20-30 ปี เราอาจไปถึงตำแหน่งที่มั่นคงแล้ว รายได้ที่เพียงพอแล้ว หรือแม้แต่มีชื่อเสียงในวงการที่เราสังกัดอยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่า สิ่งที่ทำอยู่ทุกวัน มันเป็นเพียงการรักษาสถานะมากกว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ เรารู้สึกว่างานที่เคยมีความหมาย มันกลายเป็นกิจวัตร มันเหมือนเราอยู่บนสายพานที่หมุนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกต่อไป และเมื่อไม่มีความท้าทาย เราเริ่มถามตัวเองว่า ถ้างานนี้ไม่เติมเต็มอีกแล้ว แล้วชีวิตฉันยังเหลืออะไร อีกด้านหนึ่งค่ะที่สำคัญมากในวัยกลางคนก็คือ เรื่องครอบครัวค่ะ ตอนอายุ 20-30 ปี หลายคนตั้งเป้าว่าอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากเลี้ยงลูกให้เติบโตเป็นคนดี เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อทำหน้าที่เหล่านี้ให้ดีที่สุด แต่พอวันเวลาผ่านไป ลูกๆโตขึ้น เริ่มดูแลตัวเองได้ ไม่ได้ต้องการการดูแลจากพ่อแม่เหมือนเมื่อก่อน เราจึงเริ่มรู้สึกว่างเปล่า เพราะบทบาทที่เคยเป็นศูนย์กลางชีวิตหายไป บางคนถึงกับสับสนว่า ถ้าไม่ได้เป็นแม่ที่ลูกต้องการตลอดเวลา หรือพ่อที่เป็นเสาหลักทุกอย่างแล้ว เราคือใคร และถ้าไม่ได้ใช้เวลาไปกับการเลี้ยงดูลูกอีกต่อไป เราควรใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร สุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนชัดในวัยกลางคนค่ะ เมื่อก่อนเราอาจทำงานหนัก เที่ยงคืนตีหนึ่งยังไหว อาหารการกินไม่ค่อยเลือกมากนัก แต่พอเข้าสู่วัย 40-50 ปี ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณว่าไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อ่อนเพลียง่ายขึ้น โรคเล็กๆ น้อยๆ เริ่มโผล่มา ต้องตรวจสุขภาพบ่อยขึ้น ใช้เวลาพักฟื้นนานขึ้น สัญญาณเหล่านี้ทำให้เราเริ่มตระหนักว่า เวลาในชีวิตไม่ได้ยาวนานเหมือนเมื่อก่อน เราเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าเวลาที่เหลืออยู่มีจำกัด ฉันควรใช้มันทำอะไร วัยกลางคนคือจุดที่เรามักหันกลับมามองตัวเองมากที่สุดค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ชีวิตส่วนใหญ่ถูกใช้ไปเพื่อคนอื่น เพื่อครอบครัว เพื่อเจ้านาย เพื่อสังคม เพื่อภาพลักษณ์ แต่เมื่อเป้าหมายเหล่านี้ไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป เราเริ่มเจอกับคำถามที่ตรงไปตรงมาที่สุดนั่นก็คือ แล้วสิ่งที่ฉันอยากได้จริง ๆ คืออะไร คำถามนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะหลายครั้งเราคุ้นเคยกับการฟังเสียงคนอื่น จนลืมฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพื่อให้เห็นชัดขึ้น ลองนึกภาพตัวอย่างเหล่านี้ค่ะ คุณ A ผู้บริหารใหญ่ เขาใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตสร้างบริษัทจนประสบความสำเร็จ แต่พอถึงจุดสูงสุด เขากลับรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเครื่องจักรที่ทำงานเพื่อรักษาธุรกิจต่อไป คุณบี คุณแม่ลูกสอง ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เธออุทิศชีวิตเพื่อดูแลลูกทุกอย่าง แต่พอลูกเข้ามหาวิทยาลัย เธอเริ่มรู้สึกเหงา และไร้ค่า เพราะไม่รู้จะทำอะไรต่อดี คุณซี วัย 50 ที่เคยมีความฝันอยากมีบ้านใหญ่ รถหรู แต่พอได้ทุกอย่างครบแล้ว เขากลับนั่งมองของเหล่านั้นโดยไม่รู้สึกสุขใจเท่าไหร่ รู้สึกเพียงว่า แล้วไงต่อ สิ่งที่น่ากลัวของช่วงเวลานี้ คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะหาความหมายใหม่อย่างไร เราอาจพยายามหนีความรู้สึกว่างเปล่า ด้วยวิธีที่ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง เช่น ใช้การทำงานหนักเกินไปเพื่อกลบความว่างเปล่า หันไปหาความสุขชั่วคราว เช่นการจับจ่ายเกินตัว การดื่ม หรือสิ่งเสพติด พยายามไขว่คว้าความตื่นเต้นแบบวัยรุ่น เช่น การใช้ชีวิตห่ามๆ ทั้งที่ร่างกายไม่พร้อมแล้ว วิธีเหล่านี้อาจช่วยให้เราลืมความรู้สึกไปชั่วคราว แต่สุดท้ายก็ไม่ทำให้เกิดความหมายที่แท้จริง มีหลายเหตุผลค่ะที่เป้าหมายเดิมๆ ไม่ได้เติมเต็มเราอีกต่อไป เราเปลี่ยน ตัวเราตอนนี้ไม่ใช่คนเดียวกับเมื่อ 20 ปีก่อน ความฝัน ความต้องการ และคุณค่าที่เรายึดถือย่อมเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ สภาพแวดล้อมเปลี่ยน โลกเปลี่ยนเร็วมาก สิ่งที่เคยสำคัญในสังคม อาจไม่ได้มีความหมายเหมือนเดิม เป้าหมายเดิมเป็นของคนอื่น บางทีเราอาจเคยตั้งเป้าหมายตามที่ครอบครัวหรือสังคมคาดหวังไว้ ไม่ได้มาจากใจจริง พอทำสำเร็จแล้วจึงไม่รู้สึกเต็มอิ่ม หลายคนพยายามฝืนให้เป้าหมายเดิมยังมีความหมาย แต่ยิ่งฝืนก็ยิ่งเหนื่อยค่ะ จริงๆ แล้วสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การฝืน แต่คือยอมรับว่าเป้าหมายนั้นไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป การยอมรับนี้ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะคะ แต่คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง และนั่นคือก้าวแรกสู่การหาความหมายใหม่ เมื่อเป้าหมายเดิมไม่ตอบโจทย์แล้ว สิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เป้าหมายใหม่ที่ใหญ่โตเสมอไป แต่คือความหมายใหม่ ที่ทำให้ชีวิตแต่ละวันของเรามีคุณค่า ความหมายนี้อาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ เช่น การได้ใช้เวลากับคนที่รัก การได้ทำสิ่งที่สร้างคุณค่าให้คนอื่น การได้กลับมาดูแลตัวเอง การได้ใช้ชีวิตเรียบง่าย โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ดังนั้นค่ะ เมื่อเป้าหมายเดิมไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป อย่าเพิ่งตกใจ หรือคิดว่าชีวิตหมดความหมาย แต่ให้มองมันว่าเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่เราจะต้องค้นหาความหมายใหม่ ที่สอดคล้องกับตัวตนในวันนี้มากขึ้น ชีวิตไม่ได้จบลงที่เป้าหมายที่เคยฝันไว้ แต่ชีวิตคือการเดินทางต่อเนื่อง ที่เรามีสิทธิ์เลือกนิยามใหม่ให้กับมันเสมอ ชีวิตไม่ได้จบลงที่เป้าหมายที่เคยฝันไว้ แต่ชีวิตคือการเดินทางต่อเนื่อง ที่เรามีสิทธิ์เลือกนิยามใหม่ให้กับมันเสมอ
เมื่อเราเริ่มยอมรับแล้วว่า เป้าหมายเดิมที่เคยเป็นแรงผลักดันของชีวิต มันไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะหาความหมายใหม่ได้อย่างไร หลายคนอาจจะคิดว่า การหาความหมายใหม่ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ต้องค้นพบพันธกิจของชีวิต ต้องรู้ทันทีเลยว่า ฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้เท่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ ความหมายใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคำตอบใหญ่ในทันที แต่มันอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เรากล้าลอง กล้าทำ และกล้าฟังเสียงหัวใจของตัวเอง การหาความหมายใหม่ ไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอก แต่เริ่มจากการตั้งคำถามภายในใจของเราเองค่ะ คำถามเหล่านี้อาจฟังง่ายๆ แต่ถ้าเราตอบอย่างซื่อสัตย์ มันจะพาเราไปใกล้ความหมายมากขึ้น เช่น อะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้ว รู้สึกมีพลัง มีความสุข แม้ไม่มีใครเห็น ถ้าวันนี้ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉันเลย ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน สิ่งไหนที่ถ้าฉันได้ทำทุกวัน จะทำให้ฉันภูมิใจในตัวเอง คำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แต่คือเข็มทิศที่จะค่อยๆ พาเราไปหาความหมายที่แท้จริง ความหมายชีวิตไม่ได้วัดจากเป้าหมายภายนอกเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับคุณค่าที่เราให้ความสำคัญในใจด้วยค่ะ บางคนให้คุณค่ากับการสร้างสรรค์ บางคนให้คุณค่ากับความรักและความสัมพันธ์ บางคนให้คุณค่ากับการเรียนรู้ บางคนให้คุณค่ากับการช่วยเหลือผู้อื่น ลองถามตัวเองว่า คุณค่าที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันคืออะไร เมื่อเรารู้จักคุณค่าของตัวเอง เราจะสามารถเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับหัวใจจริง ๆ ได้ และนั่นแหละค่ะ คือความหมายใหม่ที่มั่นคงกว่าเป้าหมายชั่วคราว ความหมายชีวิตไม่ใช่สิ่งที่จะนั่งคิดแล้วเจอได้ทันที แต่ต้องลองทำค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะชอบ พอได้ลองจริง ๆ กลับกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตอย่างไม่คาดคิด เช่น ลองปลูกต้นไม้ แล้วพบว่ามันทำให้ใจสงบ ลองเรียนดนตรีหรือศิลปะที่เคยอยากทำสมัยเด็ก แต่ไม่มีเวลา ลองอาสาทำงานในชุมชน แล้วค้นพบความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่น ลองออกกำลังกายหรือเดินป่า แล้วได้เจอความสงบในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้อาจจะเล็กๆ แต่ค่อยๆเติมเต็ม และนำทางเราไปสู่ความหมายใหม่โดยไม่รู้ตัว เมื่อก่อนเราอาจจะวัดคุณค่าของชีวิตจากเป้าหมายใหญ่ เช่น การเลื่อนตำแหน่ง การซื้อบ้าน การเลี้ยงดูลูกให้จบการศึกษา แต่เมื่อวัยเปลี่ยนไป วิธีวัดคุณค่าก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ เราอาจเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ ในแต่ละวัน เช่น วันนี้ฉันได้หัวเราะกับคนในครอบครัวหรือยัง วันนี้ฉันได้ทำสิ่งเล็กๆ ที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นหรือยัง วันนี้ฉันได้ให้เวลากับร่างกายและจิตใจตัวเองหรือยัง การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้เราไม่ต้องรอความหมายจากอนาคตไกลๆ แต่ได้สัมผัสความหมายจากปัจจุบันในทุกๆวัน ขอเล่าเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ คุณดาอายุ 48 ปี เคยทำงานด้านบัญชีมาตลอดชีวิต รู้สึกว่างเปล่า เพราะงานไม่ท้าทายอีกแล้ว วันหนึ่ง เธอลองเข้าคอร์สทำอาหารเพื่อสุขภาพ และพบว่าตัวเองมีความสุขมากกับการได้ทำอาหารให้เพื่อนๆ จนสุดท้ายเปิดเพจเล็กๆ แบ่งปันเมนูสุขภาพ ตอนนี้ชีวิตเธอเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจใหม่ แม้จะไม่ยิ่งใหญ่ แต่มีความหมาย คุณต่อ อายุ 52 ปี หลังเกษียณจากราชการ เขารู้สึกไม่มีคุณค่า เพราะไม่ต้องตื่นไปทำงานทุกวันเหมือนก่อน แต่แล้วเขาลองไปเป็นครูอาสา สอนหนังสือเด็กในชนบท แล้วพบว่าการสอนหนังสือให้เด็กยิ้มได้ คือสิ่งที่ทำให้เขาตื่นมาอย่างมีความหมายทุกวัน สองตัวอย่างนี้สะท้อนว่าความหมายใหม่ไม่ได้ต้องเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่น แต่คือสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตชีวา และภูมิใจในตัวเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายใหม่ได้เสมอ ก็คือการเชื่อมโยงกับผู้อื่นค่ะ มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ลำพัง การได้สร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ การได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน หรือแม้แต่การได้ช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ มักเติมเต็มใจเราได้อย่างลึกซึ้ง บางครั้งความหมายใหม่ไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเอง แต่คือสิ่งที่เราทำเพื่อคนอื่น และทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าในโลกใบนี้ อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายคือ การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนทักษะใหม่ อ่านหนังสือที่ไม่เคยอ่าน ลงคอร์สออนไลน์ หรือแม้แต่เรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยังเติบโต ยังมีสิ่งรอค้นหาเสมอ การเรียนรู้ไม่เพียงแต่เติมเต็ม แต่ยังช่วยให้สมองสดชื่น ลดความรู้สึกว่าชีวิตหยุดนิ่ง และเปิดโอกาสให้เราเจอความหมายใหม่ที่คาดไม่ถึง สุดท้ายค่ะ ความหมายใหม่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรากลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ในวัยกลางคน เราอาจเผลอฟังเสียงสังคมมานานเกินไป จนหลงลืมความฝัน ความสุขเล็กๆ หรือความต้องการที่แท้จริงของเรา บางทีเสียงหัวใจเราอาจบอกให้เราใช้ชีวิตเรียบง่าย บางทีเสียงหัวใจเราอาจบอกให้เราใช้เวลามากขึ้นกับครอบครัว หรือบางทีเสียงหัวใจเราอาจบอกให้เรากล้าที่จะทำสิ่งที่เคยฝัน แต่ไม่เคยลงมือทำสักที การฟังเสียงหัวใจอาจไม่ง่ายในตอนแรก แต่ถ้าเรากล้าเงียบ และตั้งใจฟัง มันจะค่อยๆ พาเราไปหาความหมายใหม่ที่แท้จริง ดังนั้นค่ะ การค้นหาความหมายใหม่ในวัยกลางคน ไม่ใช่เรื่องของการหาคำตอบใหญ่โตทันที แต่คือการค่อยๆสำรวจ ตั้งคำถาม ลองทำสิ่งใหม่ ฟังเสียงหัวใจ และเลือกใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของเรา และเมื่อเรากล้าก้าวออกจากเป้าหมายเดิมๆ เราจะพบว่าความหมายใหม่ไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ใน3 part ที่ผ่านมา เราพูดถึงจุดเปลี่ยนของวัยกลางคน ความรู้สึกว่างเปล่าเมื่อเป้าหมายเดิมไม่ใช่คำตอบ และการเริ่มค้นหาความหมายใหม่ แต่คำถามที่หลายคนคงอยากรู้มากที่สุดก็คือ แล้วฉันควรทำอะไรต่อจากนี้ เพราะการเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นการกระทำเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง จนกลายเป็นเส้นทางใหม่ของชีวิต วันนี้ฉันจะพาไปทีละขั้นค่ะ หนึ่งในวิธีที่ง่ายและทรงพลังที่สุดในการหาความหมายใหม่คือ การเขียนบันทึกค่ะ ไม่ต้องเขียนอะไรซับซ้อน แค่ตอบคำถามง่ายๆ 3 ข้อทุกวันก็พอ วันนี้อะไรทำให้ฉันรู้สึกดี วันนี้ฉันได้ทำอะไรที่มีคุณค่า วันนี้ฉันอยากขอบคุณเรื่องอะไร
การเขียนแบบนี้ช่วยเราเริ่มเห็นว่าความหมายไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่มันอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ของแต่ละวัน และเมื่อเขียนไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบบางอย่างที่บอกเราว่า อะไรคือสิ่งที่เติมเต็มหัวใจจริง ๆ เมื่อก่อนเราอาจชินกับการตั้งเป้าหมายใหญ่ เช่น เลื่อนตำแหน่ง ซื้อบ้าน ส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัย แต่ในวัยกลางคน เป้าหมายเล็กๆ ที่สอดคล้องกับคุณค่ากลับมีพลังมากกว่า ตัวอย่างเช่น สัปดาห์นี้จะออกกำลังกายอย่างน้อย 3 วัน จะโทรหาคนที่ไม่ได้คุยด้วยนานๆ สักหนึ่งคน จะอ่านหนังสือที่สนใจวันละ 10 หน้า จะลองทำอาหารใหม่ๆ ให้ครอบครัวทานสักหนึ่งมื้อ เป้าหมายเล็กๆ แบบนี้ไม่กดดัน แต่ทำให้เรารู้สึกว่าแต่ละวันมีความหมายมากขึ้น หลายครั้งที่เราโฟกัสไปกับเป้าหมายใหญ่ จนละเลยความสัมพันธ์ที่ใกล้ตัวที่สุดค่ะ ในวัยกลางคน นี่คือเวลาที่เหมาะที่สุดจะหันกลับมาใส่ใจความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ลูก พ่อแม่ เพื่อน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เติมเต็มหัวใจมนุษย์มากที่สุด ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่เงินทอง แต่คือการมีสายสัมพันธ์ที่จริงใจและอบอุ่น การค้นหาความหมายใหม่ต้องอาศัยการเปิดพื้นที่ค่ะ บางครั้งชีวิตเรามีแต่สิ่งที่ทำตามความเคยชินจนแน่นเต็มไปหมด จนไม่มีที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ๆ การเปิดพื้นที่อาจหมายถึง ลองลดงานที่ไม่จำเป็นลง จัดตารางเวลาให้ว่างสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่า เมื่อลดสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจะมีที่ว่างให้สิ่งที่ใช่จริง ๆ เข้ามา การหาความหมายใหม่ไม่ใช่เส้นตรงค่ะ มันเต็มไปด้วยการลองผิดลองถูก และความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดามาก บางวันเราจะรู้สึกชัดเจนมากว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากทำ แต่บางวันเราจะสงสัยตัวเองอีกครั้งว่า หรือว่าฉันยังไม่เจอจริง ๆ อย่าตกใจไปนะคะ เพราะความไม่แน่นอนก็คือส่วนหนึ่งของการเดินทาง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่นอน เราก็จะมีอิสระมากขึ้นในการลองและค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงคือรากฐานของการค้นหาความหมายใหม่ ดูแลร่างกาย ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี นอนหลับเพียงพอ ดูแลจิตใจ ฝึกสติ หายใจลึกๆ ทำสมาธิ หรือใช้เวลากับธรรมชาติ ดูแลอารมณ์ หาเพื่อนคุย เปิดใจแชร์ความรู้สึก ไม่เก็บไว้คนเดียว เมื่อเรามีพลังจากการดูแลตัวเอง เราจะมีแรงพอที่จะก้าวไปหาความหมายใหม่อย่างมั่นคง อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมายคือ การให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เวลา ให้ความรู้ ให้กำลังใจ หรือแม้แต่การให้รอยยิ้มเล็กๆ กับคนแปลกหน้า สิ่งเหล่านี้สร้างคุณค่าทั้งกับผู้รับและตัวเราเอง บางครั้ง ความหมายชีวิตก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ การทำให้ใครสักคนรู้สึกดีขึ้นเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน วัยกลางคนคือเวลาที่เหมาะจะถามตัวเองว่า ฉันเคยมีความฝันอะไรที่ยังไม่ได้ทำ บางคนอาจเคยอยากวาดรูป บางคนอยากเขียนหนังสือ บางคนอยากเดินทาง บางคนอยากเรียนภาษาใหม่ ความฝันเหล่านี้อาจถูกเก็บไว้เพราะหน้าที่และความรับผิดชอบ แต่ตอนนี้อาจถึงเวลาที่เราจะค่อยๆ กลับไปทำ แม้จะไม่ใช่เพื่ออาชีพ แต่เพื่อเติมเต็มหัวใจ ในวัยหนุ่มสาว เราอาจวัดความสำเร็จจากตำแหน่ง เงินทอง หรือสิ่งของที่ได้มา แต่ในวัยกลางคน เราสามารถนิยามความสำเร็จใหม่ได้ค่ะ ความสำเร็จคือการได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับครอบครัว ความสำเร็จคือมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ความสำเร็จคือการได้ตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกอยากมีชีวิตต่อไปอีกวัน เมื่อเรานิยามใหม่ เราจะเห็นว่าความหมายชีวิตไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกล แต่สัมผัสได้ในทุกวัน ดังนั้นค่ะ หลังจากเรายอมรับว่าเป้าหมายเดิมไม่ใช่คำตอบ การค้นหาความหมายใหม่คือการเริ่มต้นเส้นทางชีวิตบทใหม่ และการเริ่มต้นนี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่จริงใจ เช่น การบันทึกประจำวัน การดูแลตัวเอง การใช้เวลาคุณภาพกับคนที่รัก หรือการลองทำสิ่งใหม่ ๆ เล็กๆ เพราะความหมายชีวิตไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในวิธีที่เราใช้ชีวิตทุกวัน
ตลอดทั้งตอนเราได้เดินทางไปด้วยกันจากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมวัยกลางคนถึงรู้สึกว่างเปล่า ไปจนถึงการค้นพบว่า จริง ๆ แล้วความว่างเปล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือสัญญาณของการเติบโต เราพูดถึงจุดเปลี่ยนของวัยกลางคนที่ทำให้เป้าหมายเดิมไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป เราพูดถึงความรู้สึกสูญเสียเส้นทาง เมื่อเป้าหมายที่เคยเติมเต็มกลับหมดพลัง เราพูดถึงการหาความหมายใหม่ ผ่านการตั้งคำถาม การลองสิ่งใหม่ ๆ การกลับมาฟังเสียงหัวใจ และการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริง และใน part สุดท้าย เราได้พูดถึงการลงมือทำจริงว่า เราจะเปลี่ยนความเข้าใจเหล่านี้เป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ทั้งหมดนี้คือเส้นทางที่หลาย ๆ คนในวัยกลางคนกำลังเผชิญอยู่ค่ะ และสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากก็คือ เมื่อเป้าหมายเดิมไม่ใช่คำตอบ อย่ามองว่ามันคือการสูญเสีย แต่ให้มองว่านี่คือการได้พื้นที่ใหม่ พื้นที่ที่เราจะนิยามชีวิตในแบบที่เป็นของเราเองจริง ๆ บางทีเราคิดว่าความหมายของชีวิตต้องยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยนโลก แต่ความจริง ความหมายอาจอยู่ในสิ่งเล็ก ๆ ที่เราทำทุกวัน เช่น รอยยิ้ม การดูแลคนที่เรารัก หรือการให้กำลังใจใครสักคน
เราไม่จำเป็นต้องมีแผนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ แต่เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่สอดคล้องกับหัวใจ ก้าวเล็กๆ ที่ทำให้เรามีพลัง และมีความสุขขึ้นทีละนิด หลายคนอาจคิดว่าอายุ 40-50 ปี มันสายไปแล้วที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ แต่ความจริงก็คือ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เรายังสามารถเลือกเส้นทางใหม่ให้ชีวิตได้เสมอ ความหมายใหม่ไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่การเปิดใจของเรา ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดโดยเป้าหมายที่เราวางไว้เมื่อ 20 ปีก่อน ชีวิตถูกกำหนดด้วยวิธีที่เราเลือกใช้เวลาทุกๆวันในตอนนี้ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกเหมือนเส้นทางที่เคยเดินมาไม่ใช่อีกต่อไป อย่าเพิ่งท้อค่ะ ให้ลองมองว่ามันคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นบทใหม่ ที่สอดคล้องกับหัวใจจริง ๆ บางทีความหมายที่คุณตามหามาตลอด อาจไม่ได้อยู่ที่ปลายทางใด ๆ แต่ซ่อนอยู่ในปัจจุบันที่คุณเลือกใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจและความรัก และจำไว้นะคะ ความหมายใหม่ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะโลกบอกให้คุณเป็นอะไร แต่เกิดขึ้น เพราะคุณกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง หวังว่าตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า จักรวาลจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ